สบายดีจ้า สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีตอน 6 โมงเช้าก็อากาศดีๆ พี่น้อง บรรยากาศดีคัก สวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศดีๆ จ้า สิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอยู่ในป่าใกล้ๆ นี่แหละกะ เลาะเบิ่งพรบ่มีแล้วกะซ่างมัน บ่อยากไปไกลมื้อนี้ สิหดต้นไม้ เพราะบ่ได้หดหลายมื้อแล้ว เมื่อวานนี้ตอนแลงหดแต่ช่วงโซนนี้ มื้อนี้สิหดโซนนั่นพี่น้อง บ่ได้หด สวัสดีเด้อ บรรยากาศดีคักยามเช้า หัวลมหนาวออกมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปหาส่องเบิ่งเห็ดนำกันเนาะจ้า โอ้ย เข้าป่าดอนนี่บ่มีเห็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มาหดผักหดหญ้าข่อยดีกว่า หดต้นไม้ หดธรรมชาติข่อยดีกว่า หนาวพัดเดือนตุลา ลมหนาวพัดเดือนตุลา อากาศสิเย็นๆ เด้อพี่น้อง ตื่นเช้ามาอากาศสิเย็นๆ แน่ สดชื่น ตื่นเช้าก็ได้เวียกหลายก็สดชื่นพร้อม บ่ได้เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวเด้อ ข่อยบ่ได้เกี่ยว บ่ได้กินน้ำ เพิ่นได้แดดมันก็สิงามได้บัดนี้ ต้นไทรเกาหลีมันก็สิเขียวสัดขึ้นได้บัดนี้เนาะ เมื่อกี้ทั้งน้ำทั้งฝน ต้นไม้เราก็จะเขียวงามขึ้นนะคะ เพราะว่าต้นไม้นี่ เวลาได้น้ำหดหน้าแล้งมันสิ ต่อไปก็ตื่นเช้ามาก็หดต้นไม้พี่น้อง 3 ชั่วโมงพู้นแหละเพื่อสิแล้ว 2 ถึง 3 ชั่วโมง 2 ถึง 3 ชั่วโมงถึงจะเสร็จนะคะ รดน้ำต้นไม้ ผมหยุ่งผมยองไปส่องเบิ่งเห็ดเมื่อกี้พี่น้อง เข้าดอนนี่บ่มี บ่ออกจักเทื่อเห็ดดอนนี่ก็ได้ เมื่อยเลาะเบิ่งเลย ก็เลยมารดน้ำต้นไม้ซะจ้า บ่ได้หดพวกเพิ่นดนเลย เพราะว่าฝนบ่ตกมานี่ก็ทิตย์ปลายแล้ว ต่อไปก็สิได้หดทุกเช้า เอาหดน้ำเพิ่นหลายเพิ่นก็งามพี่น้อง ยิ่งยามแล้งเป็นยามแดดนี่โอ้ย เอาหดน้ำหลายเพิ่นแฮ่งก็งาม ยามหนาวยามแดดนี่เพิ่นมักต้นไม้ ต่อไปอาชีพนางก็ตื่นมาก็รดน้ำต้นไม้จ้า ตื่นมาก็หดต้นไม้ ค่ำมาก็หดต้นไม้พี่น้อง หดให้มันงาม พอเฮาปลูกแล้วเฮาก็ต้องดูแลเนาะ ใช้เวลาหดมื้อหนึ่งก็หลาย คันว่าสิใช้สปริงเกอร์ก็ ซังหญ้ามันขึ้นว่าสปริงเกอร์มันสิหดไปทั่วนะ ปะตกแล้งมาเฮาหดต้นไม้ เฮาหดแต่เฉพาะแต่ต้นตัวเฮาเจาะจงสิหดนี่ผัดหญ้าบ่ขึ้น สปริงเกอร์ผัดไปทั่วเบิดเลยเด้ แต่คันหญ้าขึ้นก็ต้องได้ตัดตลอดเนาะ แต่ก็ดีคือกันนะ มันก็เฮ็ดให้พื้นที่เป็นสีเขียว หดเอาแหละพี่น้อง บามือหดเอา คันเมื่อยก็ได้ หดมือเว้นมือเอา จักหน่อยไทรเกาหลีก็สิขึ้นเขียวเต็มที่ได้เลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็ถ่ายไปซั่นแหละ บ่มีผู้เบิ่งก็ถ่ายไปซั่นแหละ จักหน่อยก็มีคนเบิ่ง 200-300 เอาบ่ได้ค่อยไปหาหมู่เด้ จังซี่แหละ อยู่กับเฮือนกับซาน อยู่ก็แก๊กๆ หาอยู่หากิน จักหน่อยนี่แฮงก็ต้องตื่นมาหดต้นไม้ซุมื้อซุมื้อ แฮงก็บ่มีเวลา อยากให้ต้นไม้เราโตเป็นกำแพงต้นไม้สวยๆ ยาวๆ สักที ตกหน้าฝนปีหน้าก็จะได้กำแพงใหญ่แหละหน้าบ้าน ก็จะได้วิวอีกแบบเด้ จะได้วิวงามอีกแบบเด้เนาะพี่น้อง จะได้วิวสวยวิวงามอีกแบบ ก็จะได้วิวสวยวิวงามอีกแบบหนึ่งจ้า วันนี้ตื่นมารดน้ำต้นไม้ ก็รดทุกต้นทุกดอกเลยนะคะ เพิ่นบ่ได้กินน้ำดนแล้ว เพราะว่าแดดมาหลายมื้อแล้วพี่น้องจ้า นี่ธรรมชาติบ้านเฮา นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ วิว แดดออกแต่เช้าแล้ว เขาเกี่ยวข้าวสิซ้ำสิแดดนี่ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง รดน้ำต้นไม้ รดต้น ทุกต้นทุกอย่างค่ะ ที่จริงตรงนี้นะ เมื่อวาน แลงวานนี่ก็รดแล้ว จริงไฟเกาหลีมันก็บ่ได้มักน้ำดอก พี่น้องจ๋า สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะจ๊ะ ข่อยสิไปหาหดต้นไม้ข่อยก่อน ต้นลำซำต้นนี้ตั้งงาม ถ้าให้มันใหญ่มันห่มใส่เฮือนพี่น้อง ต้นลำซำสี่ต้นนี่พอจะได้บังแดดใส่เฮือนแหน่ พอสิงามแหน่ แล้วก็พอสิซุ่มเย็นแหน่เนาะ ก็คือสิอายุ 3 ปีพุ้นแหละ อันนี้หากะปลูก หากะได้ปีเดียว ปลูกแต่ยอด ยอดน้อยๆ ส่ำนี้ ส่ำกิ่งเดียวนี่ จนใหญ่เลย ก็ใช้มันเป็นฮ่มเรียงกันไปเลยอะนะ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามเด้อจ้า พี่น้องจ้า สบายดีเด้อ